ถ้าเราถ้าเรามีแปลงเยอะเราก็เก็บเป็นก้อนก้อนเหมือนฟางได้เลย
อ๋อแต่ฟางนี่พี่สต็อกไว้เยอะนะครับนี่
ครับ
ประมาณกี่ก้อนครับอันนี้
ตอนปีนี้ ห้าร้อยกว่าก้อนครับ
ห้าร้อยกว่าก้อนโอ้อันนี้อันนี้เราเป็นเป็นฟางจากนาเราเองหรือว่าเราเราซื้อเข้ามา
ก็ฟางจากนาส่วนหนึ่งแล้วก็
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะซื้อมาครับสั่งว่า ฤดูมีรถอัดเข้ามาปุ๊บก็ จะไปจองไว้ละ
อันนี้เราซื้อมาก้อนละเท่าไหร่ครับนี่
ตอนนี้ไอไอฝั่งทางนี้จะเป็น ก้อนละยี่สิบห้าครับ
อืมซื้ออยู่ที่บุรีรัมย์ใช่ไหมยังมีขายอยู่ก้อนละยี่สิบห้าบาท
เขาก็จะ ครับอยู่อยู่อยู่ในในในพื้นที่พอเขาอัดขึ้นจากนาปุ๊บเขาก็มาส่งเลยสายตรงมาเลย
อ๋อเข้ามาส่งเราส่งเราที่ฟาร์มจะเลี้ยงให้เราที่ฟาร์มส่งยี่สิบห้าบาทต่อก้อน
ครับ ครับ ครับ
ครับผมอันนี้ต้องครับ
แต่แต่แต่ถ้าช่วงนี้แล้วน่าจะไม่ได้แล้วครับ <laughs> ราคา
อ่าแต่ช่วงนี้ราคาก็น่าจะขยับนิดหน่อยขึ้นมาแล้ว
ราราคาเปลี่ยนแล้ว
นะครับผม อันนี้ต้องต้องต้องเรียนท่านผู้ชมนะครับที่อยู่ภาคอื่นๆว่า
ก็ก็
ฟางอยู่ภาคอีสานเอ้ยฟางฟางก้อนเนี่ยฟางอัดภาคอีสานเนี่ยราคาจะไม่แพงมากเหมือนกับภาคอื่นๆภาคอื่นเขาจะเขาอาจจะอิจฉาเรา
ครับทางทางภาคใต้นี่แพงสุด
โอ้โห มโหฬารครับ
ๆ
ของเราสามก้อนเราเท่ากับหนึ่งก้อนเขาประมาณนั้นเลย
ครับ อันนี้ถ้าฤดูเก็บเกี่ยวถ้ามีพื้นที่เก็บ ต้องต้องรีบสั่งเลยครับฤดูเก็บเกี่ยวเพราะตอนนั้นราคามันจะไม่ไม่ไม่สูง
อ่า เทค ครับผม เทคนิคของพี่ชานนท์คือพอหลังจากเก็บเกี่ยวปั๊บให้รีบเก็บฟางเข้าโกดังคือตุนเอาไว้ก่อนเลย
ครับ
ตอนนั้นราคาจะยังไม่สูงนะครับนอกจากเราให้หญ้าเป็นอาหารเขาแล้วปั๊บเรามีการให้อาหารโดยวิธีอื่นยังไงบ้างอีกครับให้อะไรเป็นวัตถุดิบอีก
ช่วง ก็มีมีฟางแห้งนี่แหละครับก็
อ่าก็มีฟางแห้ง
เมื่อปีที่แล้วผมให้หัวอาหาร
ครับ
พวกอาหารเม็ด
ครับ
แต่ตอนนี้ก็ สภาพเศรษฐกิจไม่ค่อยดีก็เลยงดหัวอาหารครับงดอาหารเม็ดไป
อ๋อคือ เมื่อก่อนเมื่อก่อนก็จะมีมีอาหารเม็ด
ครับจะมีอาหารเม็ดให้กินตลอด
ใช่ไหมครับผมแต่ตอนเนี้ยก็คือเฮ้ยเราสภาพเศรษฐกิจที่ที่ยังไม่ค่อยสู้ดีนัก เราก็ เราก็ปรับตัว
ครับก็เลย
โดยใช้
หันมาทำแปลงหญ้าแล้วก็เอาเอาหญ้านี้ใช้แทน
เพิ่มปริมาณหญ้า
ครับเพิ่มการกินขึ้นไปอีก
เพิ่มปริมาณหญ้าเพิ่มการกินหญ้าเข้าไปแล้วก็ใช้ฟาง ฟางอัดเป็นตัวเสริม
ครับ
อ๋อโอเคครับผมก็เป็นทางออกในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจช่วงนี้
มันมีมันมี มันมีช่วงหนึ่งที่ผมผสมอาหารเองแต่มัน
อ่า
มันไม่สะดวกตรงที่ว่าเราไปหาวัตถุดิบ
อ
มันมันืได้วัตถุดิบไม่ครบตามตามที่ต้องการทุกล็อตเสมอไป
ม อ๋อครับผมสูตรอาหารที่เราผสมเองตอนนั้นเราใช้อะไรเป็นเป็นวัตถุดิบบ้าง
มีกากปาล์มกากมัน แล้วก็พวกมันเส้นพวก
มีกากปาล์ม
นี่แหละครับไอ
กากปาล์มกากมันมันเส้น
ครับแล้วก็พวกลำละเอียด
อ๋อแล้วก็ลำละเอียด จากนั้นเราใช้ ที เอ็ม อาร์ ไหมหรือว่าใช้เครื่องผสมคลุกเคล้ายังไง
ก็ก็คือ ผสมมือเอาเลยแล้วก็
อ่า
ให้กินแบบไอ อาหาร ตามตามด้วยฟางแล้วก็ตามด้วยหญ้าก็เหมือนทีมาครับเพราะมันมันต่อเนื่อง
ครับ ใช่ใช่ใช่ก็ดัดแปลง
ก็คือก็คือจะไม่เว้นระยะก็คือพออาหารกินเสร็จปุ๊บฟางตามแล้วก็เอาเอาหญ้าสับตาม
แล้วตอนนั้นผลผลลัพธ์ออกมาดีไหม
ตอนนั้นอ้วนดีอยู่นะครับ
อ้วนดีใช่ไหม
ครับแต่ว่ามันมันคือติดอุปสรรคที่ว่าการหาวัตถุดิบด้วย
อ๋อ วัตถุดิบก็จะหาลำบากขึ้นต้นทุนในการหาวัตถุดิบก็จะสูงขึ้นด้วย
ครับ ครับอย่างกากปาล์มแถวบุรีรัมย์ไม่มีให้ให้ซื้อเลย
อ๋อ
<laughs> ผมต้องวิ่งผมต้องวิ่งไปซื้อที่ศรีสะเกษครับ
ที่ศรีสะเกษเขาจะมีเขาจะขายกากปาล์มใช่ไหม
ครับมี เขาจะมีร้านขายกากปาล์มอยู่
อืม
แล้วพวกมันเส้นมันอะไรเขาก็จะมีแล้วบางเจ้าเขาก็จะผสมสำเร็จไว้ให้เราเลย
ครับ
อันนี้จะราคาสูงหน่อย
แล้วที่บุรีรัมย์ของเรามีวัตถุดิบอะไรที่เป็นจุดเด่นไหม
ก็จะมีพวก กากมันเอยกากเออกากมันแล้วก็ กากถั่วเหลืองกากข้าวโพด
กากมันกากถั่วเหลือกากหมายความว่ากากมันกากถั่วเหลืองกากข้าวโพดอันเนี้ยเป็นวัตถุดิบในในในท้องถิ่นของบุรีรัมย์ที่สามารถหาได้เอง
ที่ที่ที่พอหาครับที่หา ครับที่พอซื้อได้
อ๋อแต่ว่าแสดงว่า
นอกนั้นนอกนั้นก็หาไม่ค่อยได้
แถวนี้จะมีโรงงานพวกนี้ โรงงาน โรงงานหรือว่าโรงที่เขารับซื้อพวกถั่วเหลือง
มันจะเป็นเป็นร้านขายอาหารสัตว์เขาเขาเอาถั่วเหลืองกากถั่วเหลืองมาขายครับ
อ๋อแต่ว่าราคาไม่ได้สูง
ก็ ไม่ไม่สูงเท่าไหร่ครับ ก็มามาเฉลี่ยแล้วผสมนี่มันก็จะถูกกว่าซื้ออาหารเม็ด
อืม อ๋อก็คือถ้าเราเอาวัตถุดิบนะครับผมหลายๆตัวเอามาผสมมาผสมเองอ่ะ คล้ายๆเราทำที
ถ้า
เอ็ม อาร์ เอง
ถ้าพื้นที่ไหนเขา สะดวกในการหาวัตถุดิบได้ครบเนี่ย ผมว่าดีดีกว่าอาหารเม็ด
อืม
เพราะว่ามันประหยัดต้นทุนกว่า
คือคือทำอย่างนี้ให้เป็นอาหารข้นนะครับผมแทนซื้ออาหารถุงที่เป็นอาหารข้นที่เราซื้อกระสอบทั่วๆไป ซึ่งก็จะลดต้นทุน
ครับ
โอเคครับผม
ก็มาเทียบ ราคาต่อกิโลมันก็อยู่ประมาณหกบาทเจ็ดบาท ถ้าอาหารเม็ดก็สิบเอ็ดบาทแล้วกัน
อ๋อ ใช่ใช่คือคือถ้าเป็นอาหารข้นนะครับผมที่พวกสำเร็จรูปต้นทุนน่าจะเป็นต้นทุนที่แพงที่สุดในบรรดาอาหาร
เออครับ
อาหารที่ในการเลี้ยงวัว ก็เกษตรกรหลายๆรายก็ต้องหาทางลดต้นทุนในการในการในการจัดการตรงนี้ครับผมหลายๆรายก็เอาวัตถุดิบนะครับผมเอามา
ครับ
mix มาทำ ที เอ็ม อาร์ หรือว่าเอามามาผสมกันเอง
ครับ
เพื่อใช้แทนอาหารข้นนะครับ
ตอนแรกผม คิดว่าจะซื้อ ที เอ็ม อาร์ อยู่สักเครื่อง ทีนี้ผมมาผมเลยมาลองคิด ดูว่า ตอนแรกเอาเอาฟางแห้งลงลงลงก้นรางก่อนแล้วก็สับสับหญ้าเนเปียสดลงไปแล้วแล้ววัวมันจะคลุกเข้ากันเอง
อืม
ระหว่างฟางแห้งกับเนเปียสดเวลามัน เวลามันกินมันก็จะคลุกของมันเอง
อืมอืม
พอมันกินเสร็จมันก็จะเล็มจนเกลี้ยงรางเลยครับ
ครับผม
ก็คือไปพร้อมกันเลยเหมือน ที เอ็ม อาร์ เลย
อ๋อ อันนี้ก็เป็นแนวคิดในการจัดการอาหาร ที่ดีอย่างหนึ่ง ครับผม โอเค อันนี้ก็เป็นระบบน้ำ
อันนี้น้ำน้ำดื่มผมก็ใช้น้ำบาดาลครับเจาะเจาะแล้วก็
อืมไม่มีปัญหาอะไรเนาะใช้น้ำบาดาล
ครับไม่มีปัญหาครับ
ไม่มีปัญหาอะไร
แต่ก่อนตรงนี้มันเป็นคอกเลี้ยงหมูครับ
อ๋อ
ผมไปต่อไม่ได้ผมก็เลย
ครับ
ปล่อยปล่อยว่างอยู่เป็นปีสองปีสามปีเลยครับ
ก็แสดงว่า
ก็เลยเพิ่งกลับมาไอ้โมดิฟายเป็นคอกวัว
ครับ ก็แสดงว่าเดิมเดิมเดิมเราเลี้ยงหมูเดิมพี่ชนนเลี้ยงหมูเนาะคราวเนี้ยก็
ครับ
มองว่าเอ้ยหมูมันมันไปต่อลำบากก็เลย
ครับมันมันอีกอย่างมันอยู่ใกล้โรงเรียน
หยุดกิจการเลี้ยงหมู อ๋อมันจะมีกิน
แล้วทีนี้ ลมมันหอบไปทางโรงเรียนด้วย
อ่าอ่าอ่า
ผมก็
ครับ
น่าจะไม่ไหวแล้วผมก็เลยหยุดกิจการไว้
ครับ คือขี้หมูก็จะมีกลิ่นแรงกว่าขี้วัว
ครับ
ครับผมขี้วัวไม่มีปัญหาเรื่องกลิ่นเนาะ
ครับ
ครับ
ทีนี้ผมก็เลยกลับมาเริ่มปรับปรุงเป็นทำเป็นคอกวัว
อืม
แต่ก่อนในคอกฟางนี่ก็เป็นเลี้ยงไก่ไข่ครับ
อ๋อ คือตอนนี้ก็มาทำวัวแบบเต็มรูปแบบเลยเอาดีด้านนี้เลย
ครับเอาเอาเอาด้านวัวดีกว่าเพราะว่ามีอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราไม่มีเงินซื้อหัวอาหารเนี่ยเราก็สามารถหาหญ้ามาให้ได้แต่ถ้าหมูนี่
ครับ อ๋อ
มันต้องมันต้องหาทุกวิธีที่เพื่อที่จะซื้อหัวอาหารมาให้หมู
อ๋อ
<laughs> ครับ มันมันจะแตกต่างกันตรงนี้ครับ
คือการการพลิกแพลงการดัดแปลง
<laughs>
ในการให้อาหารมันจะลำบากกว่าวัว
ครับครับเพราะว่ามันบังคับให้เราซื้อให้โดยโดยตรงเลยหมู
ครับ อื
ไม่เหมือนวัว
ม โอเคตอนนี้ทำวัวได้ลำได้ประมาณกี่ปีแล้วครับนี่
ก็ ผมเพิ่งกลับจากเมืองนอกมาได้สามปีก็
ครับ
กำลังเริ่มทำจริงๆจังๆครับ
อ๋อ โอเค คือกลับจากเมืองนอกมาได้สามปีแล้วก็เริ่มทำจริงๆจังประมาณกี่ปีแล้วครับตอนนี้ทำจริงๆจังๆที่ฟาร์มเรา
ก็ น่าประมาณปีปีกว่าๆนี่แหละครับเพราะว่า
ประมาณปีปีกว่าๆนะครับผม
ตอนกลับมาผมยังลงไปทำงานอยู่ที่จังหวัดระยองอยู่เลยครับ
ครับ
ก็เพิ่งกลับมาเมื่อปีที่แล้วนี่แหละ
ครับผมไม่เป็นไรต่อไปทำ Beefmaster ปั๊บเนี่ยพวกเนี้ย Beefmaster นะครับผมข้อดีเขานะตกลูก อย่างน้อยปีละตัวครับผมปีละตัวมันต้องได้เพราะว่าการเจริญพันธุ์ของเขาดีความสมบูรณ์พันธุ์ของวัว Beefmaster เป็นวัวที่มีความสมบูรณ์พันธุ์สูงนะครับ เขาเป็นสัตว์ตั้งแต่อายุประมาณสิบสี่ สิบห้าเดือนเขาเริ่มเป็นสัตว์แล้วเพราะฉะนั้นอายุประมาณสิบหก สิบเจ็ดเดือนก็สามารถผสมเทียมได้นะครับเมื่อคลอดออกมาปั๊บวัว Beefmaster จะคลอดออกมา เขาจะคลอดง่าย ลูกของเขาจะตัวเล็กแต่ Beefmaster เป็นวัวที่มาโตข้างนอก โตข้างนอกแล้วก็ เต็มการเจริญเติบโตนะครับผมมันสมกับวัยเขาเต็มเฟรมเหลือประมาณสองปีน้ำหนักถ้าทำดีๆน้ำหนักเจ็ดแปดร้อยกิโลเราทำได้ นะครับผมวัว Beefmaster วัวที่มีเนื้อแดงปริมาณเยอะนะครับทนต่อโรคทนต่อสภาพอากาศในไทยนะครับผม แล้วก็ทนต่อแมลงด้วยนะครับเป็นวัวที่มีน้ำนมเยอะ ตรงเนี้ยครับเลยเหมาะกับการเอามาเลี้ยง ในประเทศไทยเรา ครับผม ต่อไปถ้าวัวมีปัจจัยเยอะๆพี่ก็สบายแล้ว <laughs> อันนี้พาเดินชมฟาร์มมาเรื่อยๆนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นเครื่องสับหญ้า เครื่องสับหญ้าเนเปียตัวเล็ก มีท่านผู้ชมสนใจสอบถามอะไรเพิ่มเติมมาไหมครับผม
มีคุณคุณโดมพิชิตโชตินะครับทักทายมาว่าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีเช่นกันครับผมวันนี้อยู่ที่ภาคอีสานกันครับผมเดินสายแจกน้ำเชื้อทั่วอีสานระหว่างวันที่ สองเอ้ยวันที่สาม สามถึงหกใช่ไหมครับผมเราอยู่ที่อีสานกันอยู่ต่อไปเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่สุรินทร์ ต่อด้วยศรีสะเกษ แล้วก็อุบลยโสธรอำนาจเจริญนะครับ โอเคแต่ถ้ายังไงก็ต้องขอบคุณพี่ชานนท์มากๆนะครับที่ให้เกียรติเยี่ยมชมฟาร์มในวันนี้ นะครับผมก็อย่าลืมท่านผู้ชมทุกท่านฝากน้ำเชื้อกองโต้กับบิสซี่เอารอเอาไปด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณพี่ครับผมครับขอบคุณครับผม